สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาเจอกับคลิปเด่นล่างมั่งนะคะ เด่นล่างสูตรที่เข้า มีทั้งสูตรที่เข้าแล้วก็ไม่เข้านะคะ แต่เราก็จะเสนอสูตรที่เข้าก่อน อย่างสูตรนี้ไม่เข้า2งวดติดนะคะสูตรที่1นี้ ทิ้งไป เอาสูตรนี้นะคะ ใช้สูตรนี้เลย สูตรมีอยู่ว่าใช้หลักร้อย บน1ครั้ง บวกหลัก10บน2ครั้ง บวกหลักหน่วยบน1ครั้ง บวกด้วย10ล่าง2ครั้ง บวกด้วยหน่วยล่าง1ครั้งนะคะ บวกกัน5บวก8เท่ากับ3บวก7เท่ากับ20บวกอีก10เป็น30บวกอีก7 37นะคะ ใช้หลักหน่วยคือ7เดินหน้าอีก2ครั้งเป็น7 8 9นะคะ เลขที่ออกคือ0 7ถูกที่7นะคะ ต่อไป9บวก0เป็น9บวก5เป็น14บวก7เป็น21ใส่1เดินหน้าอีก2ครั้งเป็น1 2 3เลขที่ออกคือ0 3ถูกที่3นะคะ8บวก12 8บวก2เป็น10บวก7เป็น17บวก3เป็น20ได้เลข0 0เดินหน้าไปอีก2แต้ม0 1 2เลขที่ออกคือ1 0ล่างนะคะ อันนี้มาทั้ง0ทั้ง1เลยนะคะ2ตัว ไม่ทราบว่านี้บวกผิดหรือเปล่าเดี๋ยวสักครู่นะคะ เลขที่ออก0 1 2ใช่ไหมคะ ก็จะใช้6บวกหลัก10 2ครั้ง เป็น8อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ผ่านไปก่อนแล้วกัน ต่อไป6บวก2เป็น8บวกอีก8เป็น16เป็น18ได้8 นับต่ออีก2แต้มเป็น890เป็นตัวเด่นในงวดถัดไปนะคะ เลขที่ออกคือ58ถูกที่8หลักหน่วย9บวก2บวก9เป็น20บวก10เป็น30บวก8เป็น38ใส่8เดินหน้าอีก2แต้ม890 ขออภัยค่ะ เลขที่ออกคือ09ถูกทั้ง0ทั้ง9นะคะ6บวก8บวก2บวก0บวก9 5 6 7เลขที่ออกคือ06ถูกที่6นะคะ ถ้าแอดผิดพลาดยังไงก็ท้วงมาได้นะคะเราจะแก้ให้นะคะ มันมีผิดอยู่อันนึงแต่ยังไม่ได้ทบทวนนะคะ ต่อไป0บวก2เป็น2บวก2เป็น4 4บวก6เป็น0ใส่0เดินมาอีก2แต้มได้0 1 2เลขที่ออกคือ02มาทั้ง2ตัวเลยนะคะ ต่อไป1บวก18เป็น19 19บวก6เป็น25 25บวกอีก2เป็น27ใส่7เดินหน้าไปอีก2แต้มเป็น7 8 9เลขที่ออกคือ9 2ถูกที่9หลัก10งวดต่อไป8บวก0บวก7บวก18 8บวก7เป็น15บวก18เป็น33บวก2เป็น5เป็น35ได้เลข5 6 7เลขที่ออกงวดที่ผ่านมานี่นะคะ เลขที่ออกคือ6 1ถูกที่6นะคะ ต่อไปงวดวันที่16กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ4บวก2เป็น6บวก7เป็น13บวกอีก2เป็น15บวกอีก1เป็น16ได้เด่น6เดินหน้าอีก2แต้มคือ6 7 8นะคะ อันนี้รอผลนะคะ รอผล เด่นล่างนะคะ สูตร2ต่อไปก็ เป็นเด่นล่างอีกสูตรหนึ่งนะคะสูตร3 งวดที่ผ่านมาเข้านะคะ ให้678ออก61นะคะเดี๋ยวจะย้ำสูตรให้นะคะ สูตร ใช้10ล่าง บวกหน่วยล่างบวกด้วย5ได้เท่าไหร่เดินหน้าอีก2แต้มนะคะ10ล่างคือ0หน่วยล่างคือ3บวกด้วย5คงที่3บวก5ได้8เดินหน้าอีก2แต้ม8 9 0เลขที่ออกคือ10ถูกที่0ค่ะ10ล่างคือ1หน่วยล่างคือ0บวกด้วย5คงที่1บวก5ได้6เดินหน้าอีก2แต้มเป็น6 7 8เลขที่ออกคือ58ถูก8นะคะ หลัก10ล่างคือ5หน่วยล่างคือ8บวกได้5คงที่5บวก8เป็น13บวกได้5เป็น18ใส่8เดินหน้าอีก2แต้ม8 9 0เลขที่ออกคือ09มาทั้ง2ตัวนะคะ หน่วยล่าง10ล่างคือ0หน่วยล่างคือ9บวกได้5คงที่9บวก5เท่ากับ14 4เดินหน้าอีก2แต้มเป็น4 5 0เลขที่ออกคือ เดินหน้าอีก2แต้มเป็น4 5 6เลขที่ออกคือ06ถูก6หลักหน่วยค่ะ หลัก10ล่างคือ0หลักหน่วยล่างคือ6บวกได้5คงที่ ได้เท่ากับ6บวก5เป็น11 1เดินหน้าอีก2แต้มเป็น1 2 3เลขที่ออกคือ0 2ถูก0ค่ะ หลัก10ล่างคือ0หลักหน่วยล่างคือ2บวกได้5คงที่เป็น7 2บวก5เป็น7 7เดินหน้าไปอีก2แต้มเป็น7 8 9เลขที่ออกคือ9 2มาที่เลข9ค่ะ10ล่างคือ9หน่วยล่างคือ2บวกได้5คงที่9บวก2เป็น11บวก5เป็น6เดินหน้าไปอีก2แต้มคือ6 7 8เลขที่ออกนะคะเมื่อวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ออก6 1ล่างถูกที่6นะคะ ต่อไปงวดวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะคะ 16 กรกฎาคมนี้ หลัก 10 ล่างคือ 6 หลักหน่วยล่างคือ 1 บวกด้วย 5 คงที่ 6 บวก 1 เป็น 7 บวก 5 เป็น 12 ได้เลข 2 เดินหน้าอีก 2 แต้มเป็น 2 3 4 เลขที่ออกนะคะ เลขที่เด่นงวดถัดไปนะคะ รอผลนะคะ เด่นล่างวันนี้คิดดับล่างได้ คิดดับล่างได้ คิดเข้า ได้ 6 9 9 3 นะคะ ดับล่าง 6 9 9 3 ดับล่าง คือ 6 9 9 3 เนี่ยค่ะ จะไม่มาด้วยกัน 9 นี้ก็น่าจะดับไปแล้ว เพราะว่าดับ 2 สูตร สูตรนี้คือสูตรแข่งนะคะ 3 ตัวเนี่ย 6 9 9 เนี่ยค่ะ 3 นี้ก็ยังไม่ 100% แต่ 9 นี่มาแล้ว คือเลข 6 9 9 6 9 3 3 9 3 6 6 3 ไม่สวยแล้วค่ะ ไม่น่าเล่นนะคะ อันนี้คือสูตรดับของแอดนะคะ สูตรสายแข็ง ก็ลองให้เพื่อนๆไว้พิจารณาดูนะคะ แล้วก็ เด่นล่างยังมีอีกหลายสูตรนะคะ ที่ เข้ามั่งไม่เข้ามั่ง ล่างนี่เป็นอะไรที่จับไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวคลิปหน้าก็คงลงเด่นล่างต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ